คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเราก็มา go out กันที่สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพนะครับ The Bangkok Bus Terminal เพราะว่าวันนี้เราก็มาอยู่ที่สายใต้ใหม่นั่นเองนะครับ ผมกะจะเดินทางไปที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีใช่ไหมครับ เพราะตอนนี้เนี่ยนะครับ ผมมาอยู่ที่ป้ายรถเมล์ก็คือ a bus stop ซึ่งก็เป็นสองคำที่หลายคนมักจะสับสนนะครับ ก็คือ bus stop ป้ายรถเมล์นั่นเองนะครับ กับข้างหลังผมเนี่ยนะครับก็คือ bus station ครับผมต้องแยกแยะกันให้ถูกนะครับว่าป้ายรถเมล์คือ bus stop ส่วนข้างในคือ bus station นะครับตอนนี้นะครับเกาะสมุยรอเราอยู่ครับ เรารีบไปกันดีกว่าครับ คุณผู้ชมครับเมื่อกี้มันรถเมล์นี่ครับต้องไปคันนี้ครับ โอ้โอ้
เนี่ยฝรั่ง
ฮะ
ฉันไม่ใช่ขอทานนะ I'm not a beggar.
You're not a beggar ไม่ใช่ขอทานเหรอครับ
Yes. ใช่
โอ้ ผมขอโทษนะครับ แล้ว why are you crying ร้องไห้ทำไมล่ะครับเนี่ย
I fall off the bus.
I fall off the bus อ๋อ ตกล่วงลงมาจากรถเมล์ตกล่วงมาจากรถเมล์
อย่างนี้ก็ผีสิครับไปก่อนนะครับ
ไม่ใช่ ฉันตกรถทัวร์จะขึ้นรถไม่ทัน
โอ้คุณครับ ถ้างั้นเนี่ยนะครับ คุณบอก I fall off the bus คุณแปลตรงๆอย่างเงี้ยฝรั่งก็ตกใจหมดสิครับ fall off the bus นะครับมันแปลว่าตกร่วงลงมาจากรถเมล์ยิ่งถ้าไปบอก fall off the plane เนี่ยนะครับ อันนี้ศพจริง ๆ เลยนะครับ ขึ้นอืดแบบนี้เชื่อเลยนะครับ คือนี่แหละครับ คุณต้องบอกนะครับว่า I missed the bus ครับผม
ใช่ miss the bus มาก คิดถึง อยากจะขึ้น อยากจะขึ้น
อ๋อ คิดถึงมันมากใช่ไหมครับเฮ้ย I missed มันก็แปลว่าคิดถึงครับ แต่ M I S S E D missed เนี่ยนะครับ มันแปลว่าพลาดนั่นเองครับ ส่วนถ้าคุณตกรถเมล์ miss the bus ตกรถไฟ miss the train ตกเครื่องบิน miss the flight อย่างเงี้ยครับผม <laughs> แล้วว่าแต่ where are you going จะไปไหนล่ะครับเนี่ย
จะไปเกาะสมุยค่ะ
เฮ้ย ไปเกาะสมุยโอ้
ใช
คุณผู้ชมครับ
่
we are going to the same place นะครับผม เราจะไปที่เดียวกันด้วยครับ อ่า ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับงั้นเดี๋ยวเราไปด้วยกันก็ได้ครับงั้นผมว่าเรารีบไปดีกว่านะครับ
นั่งนานแล้วเดี๋ยวอาจจะได้ miss the bus ตกรถเมล์จริงๆครับ
มุยไหมมุยไหมหันไหมหันไหมมุยมุยไม่ไปเกาะเกาะมุยเกาะมุยไม่ไปอ๋อไม่ไปไปเกาะพวกเกาะเมียนี่เฮ้ยเฮ้ย
What what what
โอ้มุยไหมมุยไหมมุยไหม
What
มุย
มุย
มุยไหม
What do you mean มุยมุยมุย
เกาะมุย
ก็มุยก็มุย
เย้
I I don't know ก็มุยก็มุย
เออเกาะหันเกาะหันเกาะหัน
ฮันฮันโอเคฮัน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 
เออเกาะหัน เฮ้ยไปไหนนี่เกาะมุ้ยเกาะหัน
อ๋อ you mean เกาะสมุย
เออเป็นคนไต
อ๋อ เป็นคนใต้
เย้
มาจากปากใต้
เย้
อ๋อ แล้วถ้าเป็นคนใต้
คนตาย
แล้วเป็นคนปากใต้
คนตาย
แล้วถ้าคนใต้ไปปากใต้
คนตายไปตายไม่ใช่
อ๋อละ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 โอเคเนี่ยนะ I want to go to the south of Thailand. South of Thailand ไปภาคใต้ใช่ไหม
เออ buy ticket buy ticket
Buy ticket to เกาะสมุย
yeah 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 เกาะสมุยเกาะมุยเกาะมุย
โอเค buy ticket. uh, I need two tickets.
Two ticket ดิเว้
On this way นะ
ดิเว้ดิเว้
อ่า
Oh, this this way this way to the platform
ฮะ ตัวตัวนะ
the platform
The platform
yeah
<laughs> แหมคุณครับ ภาษาอังกฤษเดี๋ยวไหวไหมครับเนี่ยเขาเรียกว่า platform platform ถ้าไปออกเสียง platform เนี่ยมันแปลว่าฟอร์มมันอ้วนอย่างพี่ไง
อ๋อเหรอ
เออเพราะฟอร์มมันอ้วน fat ไงโถ platform มันคือชายชลา
ชานชาลา
อ๋อ
ไหวเนี่ยภาษาไทยเนี่ยไหวไหม
อ๋อครับครับไหวแล้วครับแต่ผมว่าเราเรารีบไปกันก่อนดีกว่าจะเถียงเรื่องภาษากันนะครับ
ฮะ เออ
ไปแต่ครับ
ไปแพลตฟอร์มนี้
แพลตฟอร์มนี้นะ
เออนี่
ชานชาลานะไม่ใช่ชายชาลา
โอ้ใช่ใช่ใช่นี่นี่
ตอนนี้ฉันยังไม่มองใครโสดแบบนี้กำลังสบาย ไม่รู้จะมีแฟนทำไม ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า ตอนนี้ฉันยังไม่มองใครโสดแบบนี้กำลังสบาย ไม่รู้จะ
โอเค sit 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 โอ้
เฮ้ยไอ้ไอ้คือเฮ็ดจังซี่ไอ้ทีมคอยได้ยังไงอยู่ทั้งตึกนี่คอยก็นึกว่าคอยตกรถแล้วเนี่ย
เฮ้ยอาบน้ำทำเพื่อนี่นานนานนี่เดี๋ยวออกมาออกมารอรอแต่งนะแต่งนะเนี่ยโอ้ยได้แค่นี้อย่าแต่งมันเลย
คอยก็อยากงามคือกันนี่เห็นมองงามมีเมียงามจังสิคือบ่มากเกิดคัสั่นนะเลิกกันเลยไปอำเภอไปยากันเลยกันเลยลงมาลงมาลงมาเลิกกันเลยมาลงมาเดี๋ยวนี้
ไปเลยไปเลยไปไปยับเลยไปยับเลยไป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 
ลงมาลงมา
เอาไงเอาไงเอาไงฮะ
เดี๋ยวนี้คืนเสียงมันบอกคืนเสียง
ขึ้นสิขึ้นสิ
คืนเสียงมาคืนจะไปเลย
โอ้ยพอ